บ่วงบ่วงอีกแล้ว ทำเป็นบ่วง จะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กเป็นตัวนั้นได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าเส้นใหญ่ดูด้วยเส้นไหนมันนิ่มมันอะไรเนี่ยล็อกก็ได้ เสร็จแล้วใส่เข้าไป สอดข้างล่างเอาสอดข้างล่าง สอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน โค้งลงไป โค้งไป กลับมาสอดตัวของมันเองเส้นของมันเนี่ย โดยนั้นเป็นบ่วงเนี่ยเป็นแบบนี้ ขัดสมาธิ ถ้าอันนี้ชั้นเดียวนี่เขาเรียกว่าขัดสมาธิหนึ่งชั้นมันจะอยู่เห็นไหม มันจะอยู่ เนี่ยต่อเชือกที่มีขนาดไม่เท่ากัน นะครับมันจะอยู่ต่อไปถ้าเรากลัวไม่อยู่ เขาเรียกว่าขัดสมาธิสองชั้นสอดเข้าไปอีก นี่เป็นสองชั้น นี่ ขัดสมาธิสองชั้น ต่อเชือกที่มีขนาดไม่เท่ากัน นี่ ถ้าเราไปต่อแบบเงื่อนพิรอดมันไม่อยู่ครับ เพราะว่ามันใหญ่กับเล็กใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
นี่เราเนี่ยนำไปใช้เนี่ยต่อเชือกไม่เท่ากันเนี่ยต่อเชือกไม่เท่า